พี่แม่เขาเจ้าแบ่งแต่ว่าเขาเจ้า นั่งสองคนสามคนสินะ
เวลาทำอะไร
วันนี้พูด
เอา
ผู้เป็นรัก
ดีเข้าไปร้อง
ผู้เป็นรักขึ้นภาษา
ไปร้องเพลงดิ
อุ้ยไม่ได้ให้เป่านะ เป็นของพี่ตีมเป็นคนร้อง
ยังไม่เป่ายังไม่เป่ายังไม่เป่าเออเปิดหาเป่าจะให้น้องเป่าน้ำเน
โอ้ยบอละดีไม่เป่าหรอก
เออเดี๋ยวมันสิบ่
อยากเป่า
โอ้ก็ช่วยกันช่วยกัน
Happy birthday to you
ดีเหรอ
Happy birthday to you.
สลับบ่หรอ
เริ่มเริ่มหน่อยแล้วเรียบร้อย
เห็นแล้วเดี๋ยวพยายามจะถือกล่อง พยายามจะถือกล่อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ให้พี่ติมเป่าค่ะ
เตรียมเป่าไว้เตรียมเป่า
เอา ให้น้องเป่าด้วยไหม
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังกินอยู่เหรอลูก
เปิดไฟได้มันจะได้ถ่ายรูป
เรื่องเอาเทียนบ่ดับให้มันเป่าเนาะ
ฮะเทียนบ่ดับอันเป่าแรงๆอ่ะนะ อันเป่าก็จะได้อะนะ
เอาชิตามแม่ไปใส่มานี่
โอ้ยอีกเป่าเหรอ ให้มันไม่จุดให้สองอันก็ได้
เป่าไหม
จุดให้หลาน
สามอัน
เอาสองอันเนาะ
เอาสองอัน
เอาสามอัน
เอาสามอันไหนเลขสามทำยังไง
อ่ะจุด
เอออยากเป่าอ่ะดูดีเป่า
เอาหนูดีเป่าค่ะ
Happy birthday to
เอ้าทำไมไม่ดับเอ้า
อ่ะอ่ะ
เอ้าโอ้ยเป่าแล้ว
โอ้ยจังเลย
โอ้ยดีใจร้ายแค่นั้นก็เอา อย่าไปอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวชนนะ โอ้ย
โอ้ยจะไปดูน้อง
ชนน้อง
เอาถ่ายรูป
จิมถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิป
ระวังลื่นนะลูกเด้อพื้นมันลื่นเด้อ
พื้นมี
แต่ก็กดถ่ายรูปได้
เดียวเป็นยังแค่หลายอันแท้
มันไม่สะอาด
แต่ก็กดถ่ายรูปได้
ที่มันมีแนวดองคือหลงลงมันมีกระปุกเมื่อวานมัน
ให้จิมเอาเทียนออก
แล้วกระปุกมันมากอกกอกพอกินกาแฟ
มัน
โอ้
เอาไว้ใส่
ขาวฝรั่ง
อืม
อันนั้นมันกินเหล้าขาวบ้านโทษมันไปดองยะดอง
โอ้ย
ยาเหยียบผักเนี่ย
พาไปหาอ้าย
กินอีกไหมกินเค้กไหมถ้าไม่กิน
อ้ายสามทาง
มวย
นั่งลงไปกินเค้ก
ดื้อ
อยู่เฉย
นี่เลยไปอีก
แม่ไปตาม ปิงมันเกิดพศไหนอะ
ตัวใหญ่เนาะ
ปิงว่าซอใด
เกิดพศไหนเหรอเธอน่ะลูก
ไอ31ครับแม่
30
อายุ33
31รุ่นไทย
เป็นพ่อปิงอ่ะปิงอายุ
โดราเอมอนเป็นรูเลย
อายุ30
น้อง
โดเรมอน
น้องไอ้มุ้ยน้องไอ้นุ่ย นุ่ยข้างบ้าน30แม่นบ่แม่ไอ้นุ่ย
ผู้นี้เป็นน้องมันบ่ผู้นี้เป็นผู้ที่สองของแม่มันบ่
ครับ
น้องหมวดเอ็น
อ้ายได้ชนะรุ่นใด
พี่ก๊อฟ
มันสิได้
25ครับ
มันจะได้รู้ว่า
รุ่นหน่วยปีหนึ่ง
พี่ก๊อฟอาย
ก็สอง
อืม
ปาดได้เลย
ถามหนุ่ม
ปาดแม่ปาดมาให้ย่าซิมดู
บ่เคยเห็นเขา ฮู้แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นเชฟว่าซั่น จักเขาชื่อ
ตอนนี้อะ
จักเขาชื่อหยังติ
เป็นเชฟ บัดนี้โควิด ร้านอาหารมันปิด ก็เลยได้เซาเป็นเชฟ
ตั้งแต่แม่พาย่าเฒ่าไปอยู่โรงพยาบาล
อ่านเลยลูก
แม่โฮมก็ขายของอยู่โรงพยาบาล
ผมก็ขายของอะล่ะแม่ แต่ว่า
ขายของซอยแม่
ก็เลยว่าเขาก็เลี้ยงลูกอยู่เมืองอุดรพุ้นเนาะซั่น
เพราะผมขายของดีหลายแต่ก่อนอะ มันเขาก็อิจฉาเนาะ ขายดี ขอแม่ยายพี่ปิ้งเหรออิจฉาน่ะ ยายตุ๊กเลยทะเลาะกับเขา แกร้องไห้ แกเลยว่า ยากหลาย เอาคืนเขาซะ เขาพาเข้าโรงพยาบาลน่ะ ขายของได้วันละ 7,000 เนาะ กำไร ผมขายคนเดียวก่อน น้านอมมากับผัว ปีนั้นน่ะ เลยเอายายตุ๊กน่ะ มาดูแลเขาอยู่นี่ ผมขายของคนเดียว กำไรวันละ 4-5,000 เนาะ เขาเห็นเราแบบหาเงินได้หลายแสนนะเดือนหนึ่งอะ ทางแม่ยายบักก๊อฟเลยอิจฉา แบบว่าเขาเป็นคนพาเข้ามาน่ะนะ เพราะเขาเป็นผู้อาวุโสของโรงพยาบาลอุดร เขาเลยว่าแบบ เวลาพวกผ้าไหมอย่างเงี้ย โอท็อปมาโรงพยาบาลเนี่ย เขาจะบอกแม่ตุ๊กซื้อให้แน่ อย่าเอาเงินให้ ทบๆ กันหลายเข้ามันก็เป็นหมื่นเนาะ ยายตุ๊กก็พูดแหละทีนี้ ว่าจะเอาคืนตอนไหนเงินน่ะ แม่ยายบอกก็เลยปี๊ดแตกเลยมาด่ายายตุ๊กว่าประมาณแบบว่าทวงบุญคุณน่ะนะ เลยว่าเอ้า คือมาด่ากันอย่างนี้ ให้ก็คือให้ ขอคือขอ ยืมก็คือยืม บ่ใช่ว่าอันโอท็อปมาก็จูงแขนยายตุ๊กไปซื้อของ แต่เจ้าของมาถือเงิน คือแบบจะลองใจคนน่ะ พวกมึงขายของดีอย่างนี้ มึงจะเลี้ยงอะไรกูอย่างนี้น่ะแม่ เลี้ยงทุกวันน่ะ มึงขายของได้กำไรวันละ 5,000
เป่าหลอดก้อนของข่อยกดว่าหรอ
ยายมีก็สวอย ตู้ดมก็กินเหล้า แล้วคราวนี้
แม่น
เอ้า เดี๋ยวนี้ตู้ดมนั่นกินเหล้าอยู่หว่า
กินแม่ สูบ ไปลักสูบบุหรี่ผม เนี่ยผมซื้อบุหรี่ตั้งไว้คอมเนาะ เพิ่นก็ไปลอยเกียบ
โอ้ย เห็นอีหล่าวานผู้ใด
เพิ่นก็ฟิวก็บัดนี้สูบหลาย
วานผู้ใดว่าจะเริ่มเห็นอีหล่า
ปิด เออ อันนั้นปิดไว้ลูก
วานผู้ใดว่าแล่นอยู่กับ
พอแล้ว เซาถ่ายได้แล้ว เซาถ่ายได้แล้ว ผู้ใหญ่โบกัน
แป๊บนึง
ไม่มาเป็นเสียบ่ะ
บ่ทันได้เสีย นั่งกินเหล้าไว้ก่อน แม่
ก็วัน
อู้ เย็น โอเค โอ้ย อยากได้มาตั้งนานแล้ว นี่ เจ้านี่ สระว่ายน้ำไม่ได้มานานแล้ว ขอมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ว สระว่ายน้ำตอนเด็กมันพัง นี่ ในนี้มี 700 ฮะ ในนี้มี 700 ไม่ใช่สิ มี 600 มี 600 เดี๋ยวก็น่าจะเหลือ 500 เหมือนเดิมละ เพื่อนขอไปซื้อปลา ที่นี่อัฟรปา บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย